ครับ ผมเอ่อ จะนับลำดับนะครับ เอ่อ ผัวนะฮะผัวแต่ละคนทั้งผัว ทั้งเมีย ฮะ รวมถึงไออาร์ตครับนะฮะ พอผมได้ยินเสียงเนี่ย พวกไออาร์ตพวกไอแบงค์ครับ มันจะรูปร่างเท่าๆกับเอ่อคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์ ไออาร์ตเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ ไออาร์ตผมไม่แน่ใจหรอกครับว่ามันคือใครนะฮะ แต่ว่าเคยส่งมาม่าไปให้นะฮะเคยส่งมาม่าไปให้ได้ข่าวว่ามันมีคนเลี้ยงอยู่ต่างชาตินะครับ แล้วก็ไอ้แบงค์ครับไอ้แบงค์เนี่ยทำงาน เอ ไอ เอส ครับนะฮะ ไอ้แบงค์เนี่ยทำงาน เอ ไอ เอส หน้าตาดีครับหน้าตาดีรูปร่างและคล้ายคลึงกันกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟาจะชอบมีอะไรกันกับผู้ชายนะครับ จะชอบมีอะไรกันกับผู้ชายใหญ่มากนะครับ และผมก็จะนับลำดับเอ่อคนที่อยู่แฟลตดินแดงรูปร่างจะหน้าตาดีกว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟานะครับ พอผมได้ยินเสียงครับผมได้ยินเสียงพี่ต้อมครับ ผมได้ยินเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานเนี่ยคล้ายกับว่าเหมือนเป็นการสั่งการออกมาจากเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับโดยความคาใจผมจึงเดินทางเข้าไปที่เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ หลังจากที่ว่าเออมีเสียงพี่ต้อมสั่งเหมือนการถามนะฮะมีเสียงพี่ต้อมเหมือนเขาส่องมือถือนะคือมันเป็นเมล็ดไฟฟ้าที่แพร่กระจายออกเต็มตัวผมนะครับซึ่งก็ได้ยินเสียงการทำงานภายในกรุงเทพมหานครยกกรุงเทพนะครับตอนที่ผมได้ยินใหม่ๆจะไม่มีใครรู้นะครับ หลังจากนั้นเออคือได้ยินเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานเนี่ย ซึ่งเออเป็นคนรู้จักนะครับ แต่ว่าเห็นว่าโดนจับคดียาเสพติดครับจากที่คนดูแลตึกพงทาวเวอร์บุคคลเดียวกันที่คุยกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟาได้บอกผมว่าพี่ต้อมเคยถูกตำรวจกองปราบนั้นจับกุมแล้วรอบหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะกลับมาค้ายาอีกตอนที่ถูกตำรวจจับกุมนั้นเห็นมาเออเหมือนรอเปลี่ยนซิมเหมือนการเปลี่ยนซิมเฉพาะเหมือนกันวนจุดยืนนะครับคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ตึกคนเดิมที่คุยกับเออน้องที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์หลังจากที่ผมนั้นไปที่แฟลตดินแดงมีการสั่งการคล้ายจะเป็นการสั่งการเอาเหมือนออกจากเรือนจำหรือโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งหลังจากนั้นก็มีการควบคุมลีลาการมีเพศสัมพันธ์กันแล้วได้ยินเสียงสั่งเหมือนการสร้างตัวบล็อกคำแต่ละคำเหมือนใครเจอผมในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเหมือนกับเขาบล็อกสิ่งที่ต้องห้ามครับเหมือนจะตุ๊บๆเหมือนการควบคุมปมอารมณ์ในสิ่งที่ต้องห้ามผมได้ยินครับผมได้ยินเหมือนกันแต่ว่าผมขี้เกียจที่จะพูดนะครับเหมือนกันบล็อกเหมือนเราไปรู้สิ่งนั้นไปรู้สิ่งนี้เขาก็เลยทำการล็อกอะไรบางคำบางอย่างอย่างเงี้ย ส่วนการมีเพศสัมพันธ์กับคนที่แฟลตแดงประมาณเก้านิ้วครับก็เขาก็มีอะไรกันกับผมแล้วก็แตกในครับก็เยอะมากครับก็หลั่งไหลประมาณสักแก้วหนึ่งได้ติดใจครับมีเสียงสั่งให้กระแทกแรงๆ